สวัสดีครับ สวัสดีป่อแม่พี่น้องกุคนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ Baan-Rai-Sai-Thong ของเฮาเนี่ยเข้าป่ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็มีป่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยาแล้วก็เป็นคนจังหวัดพะเยาอยากจะฮื้อร้องอู้ภาษาเหนือพอภาษากำเมืองพอนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเขาจะอู้ภาษากำเมืองกันพอใครตีฟังมาเข้าใจใครตีฟังมาหู้เรื่องก็ลองมาคอมเมนต์ลองมาบอกกันพอนะครับแล้วจะได้เดี๋ยวผมอาจจะใส่ซับไตเติลเพิ่มขึ้นนะครับลองมาพอกันครับว่าในเดือนมิถุนายนนี่เนี่ยเฮาเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยาจะได้เฮ็ดได้ของป่าได้อะหยังพ่องนะครับ ตามมาเลยครับ โอ้ โอ้ ทุกคนครับนี่นะครับเจอเห็ดขนโอ้ยดู นี่โอ้ย ดูหนูนี่นี่เห็นโอ้นี่เห็นนี่ครับนี่ กี่ดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ไทยประมาณเจ็ดแปดดอกเดี๋ยวมาเก็บกันครับเห็ดขนครับเห็ดขนหรือตังกรุงเทพตังภาคกลางจะห้องว่าเห็ดโคนนั่นแหละครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเก็บกัน นี่แหละครับทุกคนครับผมเข้าป่ามาในเดือนมิถุนายนนะครับยังดีนะครับมาป้าเห็ดขนนี่เวลาเขาเก็บเขาก็ต้องอ่าคว้านลงไปในดินลึกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเห็ดขนเนี่ยส่วนตีมันล้ำส่วนตีเนื้อตีนมันเนี่ยมันจะเหนียวนึบเนาะคว้านลงไปลึกๆแล้วก็ขูดดินตัดปลายตีนมันออกมาจะนี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเก็บเอาไว้เมินๆนะครับเก็บเอาไว้นานๆเขาก็บ่ต้องขูดดินตรงตีนมันออกนะครับเวลามีดินติดตีนเห็ดมาเนี่ยมันจะอยู่ได้เมินครับมันจะสามารถอยู่ได้หลายวันอีกว่าจะนั่นนะครับประมาณนั้นครับ เห็ดโคนนี่ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาก็ขายแป้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็ดโคนนี่ส่วนใหญ่มันจะออกตามธรรมชาติเนาะก็ว่าถ้ามาอันถ้ามันจะต้องออกเนี่ยมันจะต้องออกเพราะว่ามันมีปลวกอยู่หลุมดินนะครับอยู่ข้างใต้ดินปลวกเนี่ยปกติมันจะเพาะเชื้อราเอาไว้เลี้ยงตัวอ่อนมันนะครับเวลาไข่คุดจุ่มปลวกเนี่ยจอมปลวกเวลาเขาคุดลงไปเขาจะเจอจ่าวปลวกจ่าวปลวกนั่นแหละครับเป็นแหล่งสร้างอาหารให้ลูกปลวกครับมันจะมีจุดสีขาวๆขาวๆเป็นเชื้อราสีขาวพอหน้าฝนอากาศร้อนๆจะนี่เชื้อรามันเจริญเติบโตได้ดีปลวกกินบะตันครับมันก็เลยเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นดอกเห็ดขนหรือว่าเห็ดโคนนั่นเองครับนี่แหละครับกลายเป็นเห็ดโคนที่เราเก็บครับ สมัยบะเดียวนี่นะครับก็มีคนตีพยายามจะเพาะเห็ดขนครับเพราะมันเป็นเห็ดที่มีราคาแพงแต่ว่าการเพาะเห็ดขนนอกจากเขาจะเอาเจื้อเห็ดขนไปปล่อยแล้วเนี่ยหลุมดินเขาจะต้องมีปวกด้วยนะครับเพราะตัวปวกเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการเพาะเลี้ยงเชื้อราเห็ดขนอยู่หลุมดินนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเจื้อเจื้อเห็ดไปหว่านไปเรื่อยแล้วก็ไปโรยไปเลยไปลาดไปเลยนะครับตั้งหลุมดินมามีปวกอยู่เลยมันก็จะบ่ออกนะครับถ้าบ่เจือลองขุดพอครับแต่หากเห็ดโคนเลยเนี่ยเราลองขุดลงไปนะครับเขาจะไปเจอกับจ่าวปวกไปเจอกับหางปวกครับมีเห็ดโคนตีไหนแสดงว่ามีปวกอยู่ข้างหลุมหันครับบ่มีทางตีเห็ดโคนมันจะออกโดดๆเดียวๆแล้วก็มามีปวกเลี้ยงอยู่ตั้งหลุมนะครับเป็นไปได้ยากยากมากๆเพราะยังตีบอกนั่นแหละครับหากเห็ดโคนแต่ปลายของมันเนี่ยออกมาจากจุ่มปวกออกมาจากจ่าวปวกครับ นี่แหละครับผลงานเข้าป่ามาในเดือนมิถุนายนตีป่าในจังหวัดพะเยานะครับเข้ามาในช่วงนี้ดีนะครับอากาศร้อนๆแล้วก็มีฝนตกเห็ดขนออกได้ดีครับผมได้หมูนี่ประมาณ เจ็ดแปด ดอกเนาะได้เห็ดขนกำลังแข็งกระดอนกระแดนเอาไปแกงเอาไปต้มยำเหมาะขนาดครับนี่ครับอย่างดีนะครับได้เห็ดขนครับ
นี่ หอม บ้านผมฮ้องว่าเห็ดลมนะครับทางอีสานฮ้องว่าเห็ดเห็ดไข่เนาะบ้านผมฮ้องว่าเห็ดลมนะครับกินมันจะหอมหอมเอาไปตำน้ำพริกเอาไปจีนะครับไปปิ้งล้ำอร่อย อืม
แล้วก็นี่กิ้งกือนะครับกิ้งกือบ้านผมที่จังหวัดพะเยาจะฮ้องมันว่าแมงแสนตีนนะครับแมงแสนตีนเพราะว่าตีนมันมีนักนั่นนะครับ ส่วนตีเห็นอยู่นี่นี่บ้านผมจังหวัดพะเยาฮ้องว่าเห็ดหาดครับเห็ดหาดเนี่ยมันจะมียางอยู่น้อยเนาะแล้วก็มันมีเห็ดหาดตัวปู้เห็ดหาดตัวแม่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเห็ดหาดตัวแม่เพราะสีมันจะสีน้ำตาลอ่อนๆเจ้านี่มันมียางนะครับเห็ดหาดคนเฒ่าคนแก่เปิ่นบอกว่าสามารถกินดิบๆกินสดๆได้เลยนะครับพอน้ำพริกเข้าไปในปากก็สามารถเอาไปกินแอมกินกินแก้มได้เลยแต่ว่าดอกนี่มันแก่ไปหน่อยจะขยุมมันลงแป้งเจี้ยอยู่ตอนนี้เนาะ
ชอบ นี่ อันนี้ตังบ้านผมห้องว่าเฮ็ดแดงนะครับตังภาคอีสานเนาะเปิ่นจะห้องว่าเฮ็ดอย่างว่าเฮ็ดน้ำหมากครับบ้านผมห้องว่าเฮ็ดแดงเพราะมันสีแดงเจ้าเนี่ยครับ
เนี่ยครับกูคนครับไข่หูจักต้นไม้ต้นนี้ของครับผมมาเจอมันมันเป็นเถาแบนๆหลาบๆกับปื้นนะครับแล้วก็หน่วยของมันเป็นสีม่วงๆจี้ครับงามเหมือนกันนะครับแปลกตาเดินมาสะดุดตาก็เลยลองทายให้พอครับไข่หูจักก็มาบอกกันตัวเด้อครับ นี่ครับทุกคนครับเข้าป่าในเดือนมิถุนายนปีนี้ถึงว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยเขาฝนมันจะตกมาเร็วนะครับแต่ว่าในป่าเนี่ยบางจุดมันก็ยังแห้งแล้งอยู่ครับมันตกตกหายหายจะนี่เนาะหมาตีมาเข้าตัวในป่าเนี่ยมันก็ฮ้อนขนาดผมก็เลยจะต้องแบ่งน้ำขวดตีพกมาตัวเนี่ยแบ่งให้มันกินตัวครับแล้วก็ต้องยุดกันเป็นระยะระยะให้มันได้พักหายเหนื่อยจะเนี่ยครับหมาเข้ามาในป่าเป็นเปื่อนเจ้านี่ก็ดีเหมือนกันนะครับงูแมงอะไรอย่างต่างๆบ่เข้ามาใกล้เลยเพราะว่ามันกลัวหมาเนาะตกใจหมาครับ แล้วก็นี่ครับเจอกำเนี่ยเออใจสั่นตกใจขนาดเจอเห็ดขนเห็นแล้วครับยังตีบอกนั่นน่ะช่วงนี้มันฝนตกฝนตกตกหายหายแล้วก็อากาศฮ้อนฮ้อนเนาะเจ้าเจ้าหาเจ้าล้าของเห็ดโคนเห็ดปวกเนี่ยมันก็เลยเจริญเติบโตได้ดีครับใหญ่ขึ้นมาเป็นเห็ดปวกเห็ดขนจะเนี่ยครับ เดี๋ยวลองเก็บก่อนครับ
โอ้ย อืม
มีตังปุ้นแฮมครับเดี๋ยวเก็บตังปุ้นแฮมเนี่ย โอ้เห็ดขน โอ้ เห็ดขนตรงนั้น โอ้ เดี๋ยวก่อยไปปาตีนต่อไปล่างเดี๋ยวก่อยไปล่างไปปาตีน เก็บเก็บไปก่อนนะครับผังห้อนบายห้อน โอ้ย ปะโตโตโต ถ้าเจอแต่ว่านี่ไทแข็งอยู่ครับมันมันน่าจะอ่อนกว่านี่อันนี้มันแก่ไปหน่อยแต่ก็แข็งอยู่ก็เอาเอาไปแกงเนาะ เนาะ โอ้ โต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  โดนแมงกินไปหน่อย เนาะอันนี้รุดนี่ โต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  ถ้ามาเจอแต่ว่านี่อุ้ยเหมาะเหมาะขนาดเป็นจีตะหลอนตะเลน ตตตต ดอก โอ้ย นี่ครับกูคนครับสรุปแล้วผมเข้าป่ามาในรอบนี้เนาะต้นเดือนมิถุนาได้เฮ็ดขนตึงนั่นเลยนะครับช่วงนี้มันฮ้อนเฮ็ดขนมันก็เลยออกเหมาะขนาดครับ เนี่ยครับ
โอ้ย โอ้ย ครับ ทุกคนครับสรุปแล้วผมมาเข้ามาในป่าจังหวัดพะเยานะครับช่วงนี้เดือนมิถุนายนเนาะต้นเดือนมิถุนายน อิดขนาดนะครับเหนื่อยขนาดเดินไขว่ป่าเดินจนปะทั่วป่าเลย ยังดีนะครับได้ เฮ็ดโคนมาสองกลุ่มเนาะเฮ็ดโคนหรือว่าเฮ็ดโคนนะครับได้มาสองกลุ่มโอ้กระป๋อแกงได้สองสามถ้วยแล้วครับหมออีกระป๋อแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เพียมาถึงบ้านนะครับอันนี้ก็เอาเฮ็ดมาเปี้ยมามาให้แม่พอนะครับป๊อดแม่ก็ล่างเฮ็ดขนเหมาะเลยครับแต่แต่เฮ็ดโคนตั้งเหนือเนาะเปิ่นจะเอาไปย้ำใส่ไก่คล้ายๆต้มต้มโค้งนะครับใส่พริกแห้งใส่พริกแห้งคั่วอย่างประมาณนั้นมันจะคล้ายๆต้มโค้งนะครับแต่ว่านี่จะเอาต้มเค็มครับต้มเค็มใส่หมูสับใส่ น้ำปลาใส่ซีอิ๊วอย่างประมาณนั้นนะครับนี่แหละครับผลงานเฮ็ดโคนครับ จะได้ไข่ตีบเกยกดติดตามก็กดฝากกดติดตามกันไว้ตัวเด้อครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาลงให้พอกันนะครับขอบคุณครับ